อ่าเรามาพูดคุยกันถึง Fed Minute ก่อนจะมี Jackson Hole แล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนกันยายนนะครับ แน่นอนครับตอนนี้นะครับในเชิงของ policy expect นะครับอันนี้มันก็จะเป็นการ track ข้อมูลนะครับว่าเฮ้ยหลากหลาย minute นะครับหลากหลายเอ่อเอ่อตัว commentator ฝั่งทั้ง governor แล้วก็เป็นฝั่งทั้งในแต่ละสาขาต่างๆเนี่ย imply ในลักษณะคล้ายๆกันว่า Fed Fund Rate ตอนนี้ไปแล้วนะครับความหมายไปแล้วคือลงนำไปแล้ว bond yield สองปีเมื่อวานก็กดมาแล้วแปด basis point นะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวลงของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในรอบนี้ต้องบอกก่อนนะว่าอย่าไปเซอร์ไพรส์เขานะ เพราะโทนมันดักทางไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะมีความกังวลแล้วก็ point out ออกมานิดนึงนั่นก็คือ ตอนนี้ตลาดเนี่ยเขา bet ไป สี่ ครั้งนะครับซึ่งเราอาจจะยังมองว่ามันอาจจะยังอยู่สัก สาม ครั้งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถ้าใครถ้าใครเป็นเทรดเดอร์เล่นในระยะสั้นๆ ทั้งค่าเงิน ทั้งบอลทั้งหุ้นเนี่ยนะผมใช้คำว่าอย่า bet เรื่อง สี่ ครั้งแบบ all in ไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นนะครับให้เผื่อใจการโดน sell on fact ก็ลงมาเหลือ สาม ครั้งบ้างนะผมใช้คำนี้นะครับให้จาก สี่ ลงมาเหลือ สาม บ้างว่าอย่าเพิ่งไปเทใจหมดว่าในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาจะไปแบบนั้นนะครับในประเด็นถัดมานะครับผมมากดตัวเลขตัวหนึ่งให้กับทุกคนดูนะครับว่าเฮ้ยแล้วไอ้ตัวเลขสำคัญของตัวเศรษฐกิจนะครับของในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาล่ะนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับเอ่อ index เนี้ยเป็น index ที่ถูกทำขึ้นมาหลายคนอาจจะโอ้เห็นข่าวว่าเฮ้ยอะไรวะสองสัปดาห์ก่อนมันปรับ ยู เอส recession ขึ้นหุ้นก็เทกันทั้งแผงแล้วทำไมต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามันปรับ ยู เอส recession โอกาสของการเกิดลงอีกแล้วมันปรับกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเวลาคุณคำนวณเนี่ยใน recession เนี่ยคุณใช้อะไรมาคำนวณนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสพาทุกท่านมาอัปเดตกับทุกคนฟังกันว่าเราจะมีหลากหลายโมเดลเนาะนะเราไล่ไปตั้งแต่ Edward Altman ดูเรื่อง default risk นะครับเราไล่มาตั้งแต่ Sahm Rule ดูเรื่อง unemployment นะครับแล้วเราไปดูในฝั่งของตัว Black-Scholes นะครับดูว่าเฮ้ยแต่ละอย่างนะแต่ละสมการมันเป็นยังไงนะวันนี้เรามาดูกันว่าไอ้ที่ทุกคนพูดกันไอ้ที่ทุกสื่อมันลงใน Facebook ในใน X ในในในหลายๆสื่อกันเนี่ยไอ้โอกาสของการเกิด recession จริงๆอ่ะมันมาจากไหนนะครับ indicator ที่ผมกำลังจะพูดถึงเขาใช้คำว่าเป็นจริงๆมันก็คือเป็น indicator เป็นตัวนำนะครับก็คือเป็น leading indicator แหละนะครับวัดกันหลายมุมนะครับหนึ่งเอ่อ average work week นะครับแน่นอนมันก็เกี่ยวกับภาคการจ้างงาน แต่ถ้าคุณไปดูในเฉพาะในมุมมองของ unemployment rate คุณก็จะได้ Sahm Rule ซึ่งผมบอกว่า Corey Sahm เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเขาก็มองในมุมมองนั้นนะครับเขาจะดู unemployment rate อย่างเดียว แต่อันนี้ผมขอลงรายละเอียดและแตกเป็นสมการเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ดูในว่าในเรื่องของชั่วโมงการทำงานนะครับผู้ขอสวัสดิการการว่างงานนะครับเพราะว่าชั่วโมงการทำงานแน่นอนมันก็เป็นตัว represent ของภาคการจ้างงานนะครับ jobless claim ก็แน่นอนถ้าคนขอสวัสดิการเยอะก็รู้แล้วว่าคุณกำลังจะ กำลังจะ ตกงานนะครับแล้วก็ new order แน่นอนครับก็ต้องดูว่าเฮ้ยไอ้ผู้ประกอบการเนี่ยมันมีการสั่ง new order เพื่อดูว่าส่งสินค้าในอนาคตถ้าเศรษฐกิจในอนาคตดีคนก็จะต้องมีการเร่งสั่งออเดอร์เพื่อผลิตแล้วก็ re-export หรือว่าใช้ในประเทศ แต่ถ้าออเดอร์มันหายไปปุ๊บอ่ะมันก็ล้มหายตายจากกันไปนะครับ ไอ เอส เอ็ม ดูในอนาคตนะครับก็จะเป็นเพื่อเป็นการไม่ใช่ไม่ไม่อยากจะดูแบบมิติเดียวก็ดูหลาย ๆ มิติเลยก็คือดูทั้ง new order ในฝั่งของตัว consumer goods กับ material ดูทั้งในฝั่งของตัว order ของตัว ไอ เอส เอ็ม ซึ่ง ไอ เอส เอ็ม มันก็จะมีทั้ง employment นะครับผมมันมีหลายอย่าง อันนี้ก็ดูลึกมาก ๆ เลยนะนะแล้วคุณลองดูเขามี new order กี่วิธีอะนะครับมีทั้งในฝั่งของตัว non defense capital good exclude aircraft เพื่อไม่นับพวกเกี่ยวข้องกับกับกับยุทโธปกรณ์ต่าง ๆ นะจะดูนับเฉพาะของ manufacturing นะครับ building permit private housing นะครับหุ้นนี่คนจะงงว่าเฮ้ยหุ้นมันเกี่ยวอะไรวะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยหุ้นมันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจนะนี่เกี่ยวตรงๆ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ yield spread ครับอ่าเมื่อดูว่าเฮ้ยไอตัวเอ่อไม่ว่าจะเป็น junk yield ลบ gov bond นะครับไม่ว่าจะเป็น high spread yield spread นะมันจะมีความสำคัญในส่วนของการเงินนะครับแล้วก็ตัว average consumer expectation ของตัว business confidence นะครับ ถามว่าเอาสิบ indicator เนี้ย แล้วผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะว่าไม่น่าพลาด นะเพราะว่ามันนับทั้งหุ้น นับทั้งบอลนับทั้ง การสังหา นับทั้งการจ้างงาน นับทั้งถูนับทุกอย่างหมด ผมว่าไม่น่าพลาดนะนะผมใช้คำนี้ว่าว่าไอ้ indicator เนี้ยมันเป็น indicator ที่มันน่าจะวัดเศรษฐกิจในหลาย ๆ มุมแล้วนะ ยกเว้นมันเจอ black swan ใหม่เหมือนตอนโควิดที่อยู่โรคระบาดระบาดขึ้นมาแบบในทั้งโลกแล้วมีคนตายเป็นล้านคนอย่างเงี้ยอันนี้ไม่นับนะ แต่เรานับเป็นแบบในลักษณะในลักษณะที่เราสามารถวัดและคุมได้นะครับ ปรากฏว่านี่คือชั้นนี้ นะครับ อ่าเอาสิบ indicator ทั้งหมดเมื่อกี้นะมาวัดรวมกัน นะครับ ก็ต้องบอกว่าเรายังค่อนข้างอยู่ห่างไกลกับภาวะของ วิกฤตเศรษฐกิจของในสหรัฐอเมริกา นะครับ เรายังอยู่ปริมๆแต่ถามว่าอ่อนตัวลงมาแล้วติดลบจริงไหม จริงลบ ศูนย์จุดสอง indicator นี้ นะแต่ว่าเราเทียบกับในอดีตนะครับในปี เก้าสิบ ในปี สองพัน .com ในปี สองพันแปด subprime แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ โควิด นะความลึกของ indicator สิบ indicator เนี้ยมันลงไปอยู่ในกรอบบริเวณประมาณลบสองถึงลบห้า ตอนนี้อยู่ ศูนย์จุดสอง แน่นอนคุณไม่ต้องห่วง เดี๋ยวถ้าผมเห็นสัญญาณเช่นอยู่ๆมันลงไปลบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเริ่มน่ากลัว อันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนถ่ายหน้าหุ้นเล่นแล้วนะ นะแต่วันนี้อธิบายให้ทุกคนเห็นภาพก่อนว่าหลายๆครั้งหลายๆคนที่พูดถึงเรื่องของว่าเฮ้ยการเกิด ยู เอส recession เนี่ยมันน่ากลัวไหมมันเป็นอะไร อันนี้ก็วัดให้เห็นภาพว่าแน่นอนครับสัญญาณการเศรษฐกิจมันชะลอตัว แล้วผมเชื่อว่าปีหน้ามันจะมีความกังวลมากกว่าปีนี้ แต่ถามว่ามันถึงเลเวลที่มันจะต้องแบบเทขายสินทรัพย์เสี่ยงหมดเลยไหมไม่ใช่ นะครับแล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกคนเห็นต่อ นะครับว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมบอกว่าเฮ้ย คนจะถามเยอะนะเพราะเดี๋ยวผม present กับกองทุนเดี๋ยวผมมีมีไม่ใช่ผมมี present กับในฝั่งของตัวนักลงทุนด้วยนะครับฝั่งของแบงค์ด้วยอย่างเงี้ย คือคำถามที่ผมเจอมานะเฮ้ยคุณบอมครับ มันเกี่ยวอะไรกับตลาดหุ้นในเศรษฐกิจ นะอันนี้ต้องบอกก่อนผมต้องให้เครดิตคนถามเพราะเดิมเนี่ยผมก็แบบเอ่อคือคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีเวลาผมผมเป็นแบบ two way communication เขาก็จะถามผมเยอะผมก็เลยไปทำการบ้านต่อมานะครับว่า เฮ้ยผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ตลาดหุ้นเนี่ย นะครับมันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจ นะไอ้ตลาดหุ้นเนี่ยเกี่ยวกับ wealth อันนี้ทุกคนรู้ก็คือเวลาตลาดหุ้นลงแรงๆนะจะมี wealth wealth effect นะคนก็จะบริโภคน้อยลงเมื่อเมื่อประเทศที่เขามีมีเอฟเฟกตรงนั้นเยอะๆนะซึ่งมันคือเรื่องจริงนะอเมริกาเนี่ยตรงๆจีนเนี่ยลิงก์กับอสังหาอเมริกาลิงก์กับตลาดทุนบ้านเราก็ลิงก์กับเงินเดือนนะเป็นเป็นเป็นการบริโภคหลักนะครับ มันมีการทำข้อมูลขึ้นมานะครับแล้วผมก็ไปนั่งอ่านข้อมูลมามาจากของ Goldman นะครับทำชาร์ตขึ้นมาเขานั่งดี นะครับเขาบอกว่า ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการดอดาวของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา มันจะส่งผลต่อ downside ของ จี ดี พี สี่สิบห้า basis point นะครับ เยอะมากนะทุกคนปีหน้าเนี่ย จี ดี พี อเมริกา สอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับถ้ามันลงไป ศูนย์จุดสี่ เนี่ยมันเยอะมากนะทุกคน น่าสนใจนะอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครติดตามบทความนี้ไปติดตามต่อได้นะ นะครับเขาบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการดอดาวซึ่งรอบที่ผ่านมาเนี่ยลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วดึงกลับเลยผมก็ไม่แน่ใจว่ามีมือมืดหรือเปล่าว่าเฮ้ยดึงหุ้นกลับก่อนเดี๋ยวไม่มีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ ผมก็เลยไปนั่งทำข้อมูลมาแล้วแล้วก็ทำการศึกษามานะครับเขาบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการดอดาวของตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ซึ่งมันลงไปแล้วเจ็ดนะแต่มัน V shape กลับมาทันนะครับ ส่งผลต่อ สี่สิบห้า basis point แล้วถ้ามันเป็น fear เลยคือมันไม่ได้ลงแค่หุ้นนะมันไปกระทบทุกๆ asset เลยเช่นบอนด์ทองคำบิตคอยอสังหาอะไรและ asset เนี่ย worst case เนี่ยแปดสิบห้า basis point นะครับทุกคน แปดสิบห้า basis point นี่คือจาก สองเปอร์เซ็นต์ ลงไปเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะ ต้องมานั่งดูกันนะว่าจริงไม่จริง นะครับอันนี้ก็เลยฝากกับทุกคนไว้ว่า หลายๆเรื่องผมพยายามจะมา correlate กันให้เห็นภาพ นะครับหลายเรื่องผมจะมา correlate กันให้เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กล่าวโดยสรุปนะครับเราก็มีมุมมองนะครับสองมุมนะครับมุมแรกเลยก็คือเราคิดว่าเอ่อ Digital Wallet วันนี้เราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะว่าถ้าใช้ได้ ซี พี โอ ก็อาจจะไปต่อแต่ถ้าใช้ไม่ได้ ซี พี เอ็กซ์ จะเป็นหุ้นที่เด่นขึ้นมาทันทีเลย นะครับส่วนเรื่อง เอฟ โอ เอ็ม ซี แน่นอนลดดอกเบี้ยแต่เราคิดว่าอยากสี่อาจจะเจอ Sell on Fact ไปเหลือสาม แล้วก็เรื่อง ยู เอส Recession อธิบายกับทุกคนฟังว่ามันอ่อนตัวลงจริงแล้วปีหน้าจะอ่อนกว่าปีนี้แต่ที่สำคัญเลยคือตอนนี้ยังไม่ได้น่ากลัวมาก แล้วก็ตลาดหุ้นส่งผลต่อ Wealth Effect แน่นอนแล้วก็อาจจะส่งผลต่อ จี ดี พี นะครับวันนี้ก็เลยเป็นการ clarify ในหลากหลายมุมมองให้กับทุกคนเห็นนะครับ